นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบสอง ปีเถาะ วันนี้เป็นวันวชิราวุธนะครับ และเป็นวันธงชัย เหมาะแก่การมงคล สีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่า สีอับโชคของวันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้า สีตองอ่อน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้า หินสีฟ้า เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอชดาตอปตักทอฐานนโททอพุเท่าและนอนเนน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือรอลิงและวอแหวน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลาโสโบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคู่เลขมงคลวันนี้เลขสองเลขหกและเลขเจ็ด Mindset วันนี้เสียงธรรมกล่าวไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเรา สองอย่างที่จะทำให้เราผ่านมันไปได้ก็คือสติและความอดทน ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ